สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Living Life ผมอาจารย์ประยูร ลิมะหุตะเศรณี วันนี้จะนำเรามาเฝ้าเดี่ยวในพระธรรมมัทธิว บทที่สาม ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบด้วยกันนะครับ
มัทธิว บทที่สาม ข้อที่หนึ่งถึงสิบ
ในเวลานั้น ยอห์นผู้ให้บัพติศมา มาประกาศในถิ่นทุรกันดารแคว้นยูเดียว่า จงกลับใจใหม่ เพราะว่าแผ่นดินสวรรค์มาใกล้แล้ว ยอห์นผู้นี้แหละ ที่อิสยาห์ผู้เผยพระวจนะกล่าวถึงว่า มีเสียงของผู้หนึ่งป่าวร้องในถิ่นทุรกันดารว่า จงเตรียมมรรคาแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้า จงทำหนทางของพระองค์ให้ตรงไป เสื้อผ้าของยอห์นผู้นี้ทำด้วยขนอูฐและท่านใช้หนังสัตว์คาดเอว อาหารของท่านคือตั๊กแตนและน้ำผึ้งป่า ขณะนั้น ชาวเมืองเยรูซาเล็มและคนทั่วแคว้นยูเดีย และคนทั่วลุ่มแม่น้ำจอร์แดนก็ออกไปหายอห์น สารภาพบาปของพวกเขา และรับบัพติศมาจากท่านในแม่น้ำจอร์แดน เมื่อยอห์นเห็นพวกฟาริสีและพวกซาดูสีมากันเป็นจำนวนมากเพื่อจะรับบัพติศมา ท่านจึงกล่าวแก่เขาทั้งหลายว่า พวกชาติงูร้าย ใครเตือนพวกท่านให้หนีจากพระพิโรธที่จะมานั้น เพราะฉะนั้นจงเกิดผลให้สมกับการกลับใจ อย่าทึกทักว่าตัวเองมีอับราฮัมเป็นบรรพบุรุษ เพราะข้าพเจ้าบอกพวกท่านว่า พระเจ้าทรงสามารถให้บุตรแก่อับราฮัมจากก้อนหินเหล่านี้ได้ บัดนี้ขวานวางไว้ที่โคนต้นไม้แล้ว และทุกต้นที่ไม่เกิดผลดีจะต้องถูกตัดแล้วโยนทิ้งในกองไฟ
สาระของพระธรรมในวันนี้ สังเกตผมใช้คำไหม ไม่ได้พูดถึงเนื้อหาเนาะที่เราได้ฟังไปนะแต่เราพูดถึงสาระเลย คือคำว่าจงกลับใจใหม่ เพราะว่าแผ่นดินสวรรค์มาใกล้แล้ว ไม่ทราบเวลาเราได้ยินประโยคนี้ มันช่วยให้เราปิ๊งอะไรบางอย่างไหมคำว่าปิ๊งนี่ หมายความว่าอะไรก็ได้นะ คือช่วยให้เราคิดอะไรบางอย่างไหม เรามาดูตรงนี้นะครับว่า พระคัมภีร์ตรงนี้ยอห์นผู้ให้รับบัพติศมา ประกาศให้คนที่อยู่ในเวลานั้นนะครับ กลับใจใหม่ และเหตุผลของการกลับใจใหม่ที่ประกาศในเวลานั้นน่ะ ในวันนั้นน่ะก็คือ เพราะว่าแผ่นดินสวรรค์มาใกล้แล้วเพราะคำว่าเพราะว่าแผ่นดินสวรรค์มาใกล้แล้วจึงเป็นเหตุผล ของการประกาศของยอห์นว่าให้กลับใจใหม่ เมื่อเราเอาสอง สองข้อความนี้สองเนื้อหานี้มา ผูกเข้ามาเป็นสาระของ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 ประโยคนี้นะครับของเรื่องนี้เราจะพบว่ามันมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ข้างใน แปลว่า แผ่นดินสวรรค์มาใกล้แล้ว เราต้องทำไมครับ เราต้องรีบครับ จงกลับใจใหม่ตรงนี้มีคำว่ารีบ เพราะว่าแผ่นดินสวรรค์มาใกล้แล้วอะเราจึงต้องกลับใจใหม่ถ้าแผ่นดินสวรรค์ยังอยู่ไกลอาจจะไม่ต้องรีบก็ได้ โยนก็อาจจะยังไม่ประกาศว่าจงกลับใจใหม่เพราะแผ่นดินสวรรค์ยังอยู่ไกลแต่เวลานี้แผ่นดินสวรรค์มาใกล้แล้วจงกลับใจใหม่เพราะคำว่าจงกลับใจใหม่คือจงรีบกลับใจใหม่ให้ทัน กับแผ่นดินสวรรค์ที่จะมาถึง ถ้ามัวชักช้าลังเลลีลอการกลับใจใหม่จากความบาป อาจจะไม่ทันการกับการมาของแผ่นดินสวรรค์ และทำให้ถึงแม้เราจะกลับใจใหม่เราก็ไม่สามารถมีส่วน ในแผ่นดินสวรรค์ได้ นี่คือสิ่งที่เป็นสาระสำคัญ และตรงนี้เราทั้งหลาย ต้องชัดเจนเลยนะครับว่าเรื่องการกลับใจใหม่เป็นเรื่องเร่งด่วน สำหรับเราทั้งหลาย โดยเฉพาะเราที่เป็นคนของพระเจ้าเรายังทำผิดเรายังทำบาปและทุกครั้งที่เราทำบาปจำไว้เลยนะครับเอาบทเรียนนี้มาเอาเนื้อหาตรงนี้มาแล้วก็ทำเป็นสาระของชีวิตเลยว่าเรื่องการกลับใจใหม่ต้องเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เพราะแผ่นดินสวรรค์มาใกล้แล้วในเหตุผลตรงนี้ ในชีวิตของเรานะครับถ้าเราทำบาปแล้วเราไม่รีบกลับใจใหม่ทันทีแล้วเราทิ้งมันไว้คุณเชื่อไหมฮะความบาปที่เราทำเนี่ยเราจะ ซ่อน เมื่อความบาปที่เราทำแล้วเราไม่กลับใจใหม่เราจะซ่อนมันไว้แล้วมันทำอะไรรู้ไหมครับมันทำให้เรารู้สึกดี ในการที่จะกลับไปทำอีก เพราะเนื่องจากสิ่งที่เราทำนั้นนะไม่มีใครรู้ และทุกครั้งที่เราทำบาปนะครับ เคยสังเกตไหม มันจะให้อะไรบางอย่างกับเราสองด้าน ด้านหนึ่งคือให้ความรู้สึกที่ดี เมื่อเราทำบาปเนี่ยเราจะรู้สึกดีกับความบาป ก่อนทำเราก็คิดอยากจะมีความรู้สึกที่ดีๆที่เกิดจากการทำบาปอยู่นั้นแล้วล่ะเราก็เลยไปทำพอเราไปทำเราก็ได้ประสบการณ์เราเออรู้สึกดี สองมันจะให้ประโยชน์อะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายวัตถุหรืออะไรบางอย่าง มันคนทำบาปเนี่ยที่เขาไปทำเพราะได้ประโยชน์ และได้ความรู้สึกที่ดีๆแต่พระคัมภีร์ตรงนี้ชี้ให้เห็นว่าไอ้ตรงนี้นะครับมันเป็นตัวที่ทำให้เราเราหลงอยู่กับสิ่งที่เป็นพิษและเราเข้าใจว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นพร เพราะเราต้องรีบกลับใจใหม่ถ้าเราไม่รีบความบาปนี้ถูกเก็บซ่อนในสุดเราจะกลับไปทำอีก และการกลับใจใหม่ที่ทำให้เราไม่กลับไปทำบาปนั้นอีกนะครับคู่ไปกับการสารภาพ การสารภาพบาปเห็นไหมฮะพระคัมภีร์ชี้ให้เราเห็นเลยว่าการกลับใจใหม่นั้นต้อง สารภาพบาป สารภาพบาปจริงๆนะครับ เมื่อเราเปิดเผยความบาปของเรา โอกาสที่เราจะไปทำอีก มันก็น้อยมากหรือปกติแล้วจะไม่ทำ ถ้าเราสังเกตในพระคัมภีร์นะฮะเมื่อดาวิดทำบาปนะครับไปเป็นชู้กับ ภรรยาของทหารคนหนึ่ง ของกองทัพของท่านเองนะครับ ในที่สุดดาวิดก็ปิดบัง และดาวิดพยายามจะปิดบังเนื่องจากอายา ไอ้หญิงที่เราไปเป็นชู้กับเขาเนี่ยสามีเขาไปรบอยู่ในแนวหน้านั่นนะ ก็ตั้งครรภ์ขึ้นมา ดาวิดก็เลยต้องปิดบังเก็บปิดบังแล้วการปิดบังทำไงในที่สุดก็ต้องทำบาปเพิ่มขึ้นน่ะเห็นไหมฮะต้องหลอกให้สามีเขากลับมานอนกับภรรยาเขาเพื่อให้กลับไปรบเราจะได้เข้าใจเข้าใจว่าเด็กในครรภ์น่ะเป็นลูกของเขาเองแต่ สามีเขาก็ซื่อสัตย์เหลือเกินก็ไม่ทำ เมื่อไม่ทำการปิดบังมันก็ดูเหมือนจะเอ่อไม่ไม่สำเร็จ ในที่สุดดาวิดต้องทำแบบและรุนแรงขึ้นก็คือฆ่า สามีเขาและรับหญิงคนนี้มาเป็นภรรยาของตัวเอง ดังนั้นขอพระเจ้าช่วยเรานะครับ อย่าอย่าลังเลในการกลับใจใหม่กลับใจใหม่ทุกครั้งที่เราทำบาปและเมื่อเรากลับใจใหม่ให้เราสารภาพคู่ไปกับการทำบาปนะครับ ในในข้อที่หกนะครับมามัทธิวบทที่สามข้อที่หกผมจะอ่านข้อหกนี้อีกครั้งหนึ่งให้เราฟังพระคัมภีร์พูดอย่างนี้นะครับ สารภาพบาปของพวกเขาและรับบัพติศมาจากท่านในแม่น้ำจอร์แดนเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นการสารภาพการเปิดเผยจึงเป็นเรื่องสำคัญสำคัญอย่างยิ่ง นอกจากนั้นสิ่งที่คู่กับการกลับใจใหม่และการสารภาพก็คือการรับบัพติศมา ด้วยน้ำ น่าสนใจไหมเราต้องเรียนรู้จักที่จะรับบัพติศมาด้วยน้ำเอาละผมจะชี้แจงรายละเอียดนิดนึงตรงนี้ใช้เวลาสั้นๆก็คือว่าการกลับใจใหม่เป็นท่าทีที่อยู่ภายใน เรากลับใจใหม่ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครรู้ มันอยู่ข้างในแต่การสารภาพเนี่ย เป็นพฤติกรรม ที่แสดงออกมาภายนอกผ่านทาง อวัยวะปาก คือพูด สารภาพ เสร็จแล้วการรับบัพติศมา เป็นการยืนยัน การกลับใจใหม่และการสารภาพของเราด้วยน้ำ นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของชีวิตคริสเตียนในเรื่องของการกลับใจใหม่นะครับจึงเป็นเรื่องสำคัญมากและคู่ไปกับการกลับใจใหม่คือการสารภาพบาปและคู่ไปกับการกลับใจใหม่การสารภาพบาปก็คือการรับบัพติศมาด้วยน้ำ ในข้อที่เจ็ดและข้อที่ถึงข้อที่สิบนะครับถ้าเราถ้าถ้าเราเราก้มไปมองอีกนิดนึงนะครับเราจะพบว่าพวกฟาริสีและพวกสะดูสีเนี่ยพระคัมภีร์บอกว่าหลายคนนะครับพากันมา ขอรับบัพติศมาด้วยน้ำและดูเหมือนว่าพวกนี้จะมารับบัพติศมาด้วยน้ำโดยไม่ผ่านขั้นตอนของการกลับใจใหม่และสารภาพบาป และในเนื้อความตรงนี้เราจะเห็นว่าท่านยอห์นก็เลย ใช้คำรุนแรงนะครับประณามพวกนี้ว่าพวกชาติงูร้ายนี่ไง จะมารับบัพติศมาด้วยน้ำโดยไม่ผ่านการกลับใจใหม่และสารภาพบาปคือพวกชาติงูร้าย และท่านยอห์นยังเตือนพวกเขาว่าบัดนี้ฟังนะขวานเนี่ยวางไว้ที่โคนต้นไม้แล้วนี่ข้อสิบอะถ้าเราสังเกตดูเห็นไหมฮะ และทุกต้นที่ไม่เกิดผลดีจะต้องถูกตัดและโยนทิ้งในกองไฟเพราะฉะนั้นการรับบัพติศมาด้วยน้ำของพวกท่านไม่มีความหมายเพราะว่าชีวิตของท่านเปรียบเหมือนต้นไม้เลวอ่ะที่เกิดผลเลว มันต้องกลับใจใหม่ฮะเปลี่ยนแปลงเป็นต้นไม้ดีอ่ะเป็นสายพันธุ์ดีอ่ะ ถ้าไม่อย่างนั้นถึงรับบัพติศมาด้วยน้ำแต่ผลเลวท่านก็ถูกตัดทิ้งและถูกเผาอยู่ดี นะเพราะฉะนั้นการรับบัพติศมาด้วยน้ำที่ผ่านขั้นตอนของการกลับใจใหม่และสารภาพบาปเท่านั้นที่จะได้รับการยกโทษบาปจากพระเจ้า เรื่องนี้สำคัญผมอยากจะอ่านพระคัมภีร์อีกตอนหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้คือพระธรรมกิจการบทที่สองข้อที่สามสิบแปด เนื้อหาของพระคัมภีร์ เกี่ยวข้องกับการกลับใจใหม่และการสารภาพนะครับกิจการบทที่สองข้อที่สามสิบแปด พระคัมภีร์พูดอย่างนี้ว่า เปโตรจึงกล่าวกับเขาทั้งหลายว่า จงกลับใจใหม่ และรับบัพติศมาในพระนามของพระเยซูคริสต์ให้หมดทุกคน เพื่อพระเจ้าจะทรงยกความผิดบาปของท่านทั้งหลายแล้วพวกท่านจะได้รับของประทานคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ยอดเยี่ยม เพราะฉะนั้นต้องกลับใจใหม่แล้วรับบัพติศมาด้วยน้ำและท่านจึงจะได้รับการยกโทษบาปจากพระเจ้าและที่สำคัญคือพระองค์ก็จะประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้กับเราทุกคนด้วย เพราะฉะนั้น ผมขออนุญาตนะครับกรุณาอย่าพยายามไปสร้างเพิ่มพูนสมาชิกหรือนำคนมาเชื่อพระเจ้าโดยให้มารับบัพติศมาด้วยน้ำและไม่ผ่านขั้นตอนของการกลับใจใหม่และการสารภาพบาปอย่างแท้จริงอย่าทำอย่างนั้นโดยเด็ดขาด และวันนี้ตัวเราก็ด้วยครับถ้าเราได้รับบัพติศมาด้วยน้ำแล้วและยังไม่ได้ผ่านการกลับใจใหม่อย่างแท้จริงจากบาปของเราขอให้ทำเถอะครับรีบกลับใจใหม่รอไม่ได้อีกแล้วแผ่นดินสวรรค์มาใกล้แล้วและสารภาพบาปเพื่อเราทั้งหลายจะได้รับการยกโทษและรับ ของประทานจากพระเจ้าคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ทุกคนให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับบทเรียนในวันนี้ และขอพระเจ้าช่วยเรา ที่จะไม่หลอกตัวเอง เพื่อเราจะได้ก้าวมาสู่การยกโทษจากพระองค์อย่างแท้จริงและสมบูรณ์แบบ และเพื่อเราจะได้รับสิทธิ์ในการที่จะรับของประทานจากพระองค์คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระองค์ทรงเตรียมไว้สำหรับทุกคน ที่กลับใจใหม่สารภาพและรับบัพติศมาด้วยน้ำตามที่พระองค์กำหนดหมายไว้ ขอพระเจ้าทรงโปรดให้สิ่งนี้เกิดขึ้นกับพวกเราทั้งหลายทุกคนในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เชื่อว่ารายการนี้เป็นพรกับท่านแน่นอน และถ้าหากอยากให้เป็นพรกับคนอื่นท่านเริ่มต้นโดยการกดไลค์กดแชร์ Facebook YouTube cgntv ทำเลยนะครับและยืนยันว่าพรที่พระเจ้าให้กับท่านผ่านรายการนี้จะไปถึงคนอื่นด้วยพระเจ้าอวยพรครับ